สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปั่นนาปั่นนา คูโบต้า L50 ตัวนี้นะครับ ตัวนู้นเป็น L5018 SP นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ L50 เหมือนกัน ผิดกันตรงที่โปรโมชั่นนิดหน่อย230 ต่อไร่นะครับวันนี้ อยู่พิจิตรนะครับ บ้านไผ่พิรุณ ไม่ต้องไปหากินไกลวนเวียนที่แถวนี้แหละ ให้ไวเลยกำลังร้อน ท่อลั่นๆครับ สบายสบายนะครับไม่แข็งไม่ลม กินหมูกินหมูนี่กินหมู แม่ลั่นดีจังเลย ก็มีหลายรสชาตินะครับการปั่นนา ลมมั่งแข็งมั่งสบายมั่ง เข้ากันไป ก็แล้วแต่ความสามารถของรถแต่ละคันนะครับ ในการเอาตัวรอดจากพื้นที่นั้นๆไป ถ้าเจอนาง่ายๆปั่นง่ายๆก็ไม่เปลืองน้ำมันหน่อย เจอนาลม ติดลมเข้าโอ้โหเปลืองเหนื่อยด้วย นี่แหละอย่างนี้ครับ สมบูรณ์แล้ว ก็ชาวรถปั่นนะครับก็อยากได้ที่มันปั่นง่ายๆ ก็ต้องถามเจ้าของนาว่าทำนาแบบไหน ทำถี่เกินไปน้ำท่วมหรือเปล่า นี่แหละครับปัญหาของชาวรถปั่น บางเจ้าทำถี่เกินไป ล้อเหล็ก ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับต้องใช้ตีนตะขาบมาปั่นครับ บางพื้นนะครับแถวพิจิตรเนี่ยต้องยอมรับเลย นาแต่ละพื้นนะทำกันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย เนี่ยเราต้องง่ายๆอย่างนี้ ลำบากลำบนอย่าไปเอา อีกคันปิดท้ายนะครับ อีกคันเปิด นี่นะครับคันขวามือเรานี่ปิดท้ายนะครับส่วนอีกคันนั้นเปิด ใช้ปั่นนะครับ ท่อค่ายเดียวกันนะครับสองคันนี้ เข้าใกล้ไม่ได้เลย อึงไปหมด พอรูปรอครับพอรูปรอ น้องเอสายทำมาหากินนะครับ มาฝึกวิชาหน่อย วิทยายุทธได้แข็งกล้า นี่มากับอาจารย์ไม่ต้องกลัว อาจารย์เอ็กซ์ มาเดี๋ยวเราไปดูซี่กันนู้นกันนะครับ นี่จะเก่งแล้วครับจะเก่งแล้ว นะอย่าดับนะอายเขา สบายกันแล้วครับวันนี้ ขับเพลินเลย ยังไม่ทำนะครับ ปั่นหมักไว้ก่อน นู่นแหละประมาณเมษานะครับท่านผู้ชม ถึงจะเริ่มทำ น้ำจะค่อนข้างเยอะไปสักหน่อยนะครับในด้านนี้ มีอื้ออึงบ้าง มาสองคันอย่างนี้ก็ดีนะครับ ไปเป็นทีมมาก็เวลา ติดหล่มก็จะได้ช่วยกันนะครับ เวลาไปง่ายก็จะได้สนุก บางทีก็มีการหยอกล้อกันจอดกลางอันนานะครับ บางทีบางคลิปผมก็เคยนำเสนอไปแล้ว จอดคุยเลยแม่ทำอย่างก็ไม่เคยเจอกัน นาปั่นง่ายๆอย่างนี้เนาะ มีสักพันไร่ ขับไปยิ้มไปเลย แน่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ ยูทูบเบอร์เราสายทำมาหากินน้องเอนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี นี่เป็นไงเก็บชายคันเองด้วย ไงมา มันไหม เพลินแน่ไปง่ายๆแบบเนี้ย เอาละครับช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ เราต้องจากลากันเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับติดตาม สวัสดีครับ